สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับพามาดูแปลงนาที่จังหวัดสิงห์บุรีครับแปลงนาแปลงนี้นะครับแปลงนาของพี่เจี๊ยบนะครับนี่วันนี้เขา อายุข้าวได้25วันนะครับกำลังเติมน้ำอยู่นะครับ แปลงนี้นะครับคือใช้พันธุ์ข้าวของลุงตี๋เองนะครับคือเบอร์20นะครับสั่งจากลุงตี๋ไปแล้วก็ได้เอาไปเพาะแล้วก็หว่านลงในแปลงนานะครับแปลงนาแปลงนี้นะครับคือการเตรียมดินก็คือการหมักฟางย่ำเทือกนะครับ หมักไว้จนฟางเน่าเปื่อยกลายเป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็ได้ทำเทือกหว่านข้าวลงไปนะครับ นี่นะครับข้าวขึ้นมาเขียวงามมากเลยนะครับ ตอนนี้ข้าวอายุได้25วันแล้วนะครับนี่ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วนะครับ ข้าวก็เขียวงามเลยนะครับอันนี้ตอนเช้าๆนะครับแดดสีเหลืองๆนะครับก็เลยมองเหมือนข้าวเหลืองนะครับแต่ข้าวเขียวมากนะครับ เขียวสมบูรณ์เลยนะครับ นี่ครับการบำรุงก็ใส่ปุ๋ยฉีดยา ตามสูตรของพี่เจี๊ยบเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปฟังจากพี่เจี๊ยบเลยนะครับเนี่ยดูครับการแตกกอนะครับ แตกกอใหญ่นะครับแตก 3-4 ต้นแล้วนะครับต้นเม็ดหนึ่งนะครับออกมา 3-4 ต้นแล้ว เดินกอดีมากเลยแล้วก็เขียวสมบูรณ์เลยนะครับแมลง รบกวนน้อยมากเลยนะครับเพราะพี่เจี๊ยบใช้สูตรคือป้องกันก่อนเป็นนะครับถ้าเป็นแล้วจะแก้ยากนะครับอันนี้ก็ฉีดป้องกันกันไปเลยเป็นระยะระยะนะครับ การทำนานะครับคือใช้วิธีป้องกันจะดีกว่าใช้วิธีเป็นแล้วแก้นะครับเพราะว่าการพอเป็นแล้วเนี่ย เกิดจากการมีการวางไข่นะครับถ้าเราไม่ใช้คุมไข่บางทีตัวคุมไข่อ่อนเกินไปก็ไข่อาจจะเกิดมาได้นะครับฉีกตัว แม่ตายแต่ว่าตัวไข่เกิดมา 3-4 วันไข่ก็ออกมาอีกนะครับ คือตรงนี้นะครับการคุมตรงนี้ก็จะค่อนข้างยากนะครับคือเราใช้วิธีป้องกันไว้จะดีฝ่านะครับ นี่นะครับมองนะครับที่อยู่ในเงาร่มก็จะเขียวเลยนะครับ นี่เขียวมากเลย เนี่ยอยู่ติดคลองเลยนะครับตรงนี้ติดถนนติดคลองทำงานง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังจากพี่เจี๊ยบนะครับว่าแกดูแลยังไงนะครับแล้วก็ข้าวขึ้นสมบูรณ์ประทับใจแกขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังจากพี่เจี๊ยบกันเลยนะครับ
นี่ครับข้าว25 วัน เจ็ดมิลเบอร์20ข้าวกำลังแตกกอ ปุ๋ยเพิ่งใช้ครั้งเดียวนะครับ 40-0 ไร่ละ15 โล แต่ผมจะหมักฟางไว้นะครับไร่จะไม่ถึง15 โล นี่ครับ ข้าวได้17 วันผมก็หว่านปุ๋ย 46x0 แต่ใช้น้อยมากครับเพราะผมหมักฟาง นี่ครับดูต้นข้าว แตกกอสุดยอดครับ นี่นะครับ พันธุ์ข้าวจากลุงตี๋นะครับ ลุงตี๋ตะวันแดง นี่ครับพันธุ์ข้าว ของลุงตี๋ตะวันแดงครับ ขึ้นดีมากครับแตกกอดี ยาแมลงก็ฉีดธรรมดาครับเพี้ยทั่วไป ผมจะป้องกันก่อนนะครับ ผมจะฉีดยากันแมลงทุก10 วัน ฉีดกันไว้ก่อนเลยครับแน่นอน จะไม่มีเพี้ยมารบกวนนาท่าน ครับ โอเคนะครับคลิปหน้าผมจะทำต่อ ขอติดตามชมนะครับ